โอ้ยโอ้ยสวัสดี จะรับอะไรดีเหรอ
โอเคครับ ผู้เข้าประกวดคนที่7นะครับเหลือผู้เข้าประกวดอีก3คนนะผู้เข้าประกวดที่7ครับมาตินปุ๊กปิ๊กปิ๊กปุ๊กปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
แนะนำตัวเลย
อ่า Hola Universo Hola El Salvador Soy Martina Bosil Representando Thailandia สวัสดีทุกคนนะคะเอาเมื่อกี้พูดเป็นภาษาสเปนค่ะ
ขออีกทีได้ไหม
แล้วแปลได้ไหมอ่ะ
อ๋อ ก็คือ สวัสดีค่ะ ทุกคน ดิฉันชื่อมาติน่าค่ะ มาจาก ประเทศไทยค่ะ
เขารู้พูดสเปนชัดกว่าอีกนะครับ
มันเป็นงานแบบงานระดับจักรวาลนะคะเราจะต้องgo inter นิดนึง
อืม
โอเคมาที่คำถามแรกเลยก็คือเสื้อผ้าที่ใส่อยู่เนี่ย ทำจากอะไร
อ๋อพอดีชุดของดิฉันเนี่ยนะคะทำมาจากใบตองสกัดเย็นนะคะทุกเย็นนะคะดิฉันจะต้องนั่งฉีกใบตองชิ้นทุกชิ้นเล็กๆชิ้นเป็นเส้นๆถักทอเป็นผ้าแล้วก็เอามาย้อมกับอแมนทิสแล้วก็ส่วนสีขาวนะคะก็คือทำจากขนแกะนะคะ
น่ะ
คะ
เขาหันมามองหน้าเราพอดีเลยอ่ะ
ตรงนั้น
ไหนลองจีบ
อ๋ออ๋อทางนี้เหรอ
ผู้ชายหัวสีส้มคนนั้นหน่อยสิ
หัวสีส้ม
ใช่
ชื่อบอสชื่อบอส
อ๋อ อุ๊ยพอดีไม่ทันคิดมุกเสี่ยวมาเลยอะค่ะ
อ่า
คิดถึงเธอก่อนแล้วกันมันง่ายดี
อ่ะ
แล้วก็ มองหน้าฉันนะแล้วทำเฉย เฮ้ยระวังเป็นลูกเขยแม่เอานะ
อืม มีไหม
ขอรู้เลย
อุ้ยพยักหน้าด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากเอาไปจีบคนอื่นเลยอ่ะมุกเนี้ยดีมาก
ค่ะ
อ๋อโอเคเนาะหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วมีความสามารถพิเศษอะไรไหม
อ๋อ ทุกวันของดิฉันนะคะก็จะมีการเต้นกินรำกินแล้วก็พวกเต้นเต้นรำรำร้องเพลงเนี่ยได้หมดเลยค่ะแต่ว่า ความสามารถพิเศษที่ดิฉันเก่งที่สุดนะคะนั่นก็คือการดำน้ำค่ะดิฉันสามารถดำน้ำได้นานกว่าทุกคนในนี้เลยค่ะ
จะถามว่ามีแม่เป็นปลาอย่างนั้นเหรอ
<laughs> มีแม่เป็นนางเงือกค่ะก็เลยสวยเหมือนนางเงือก ก็ มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือการร้องเพลงค่ะ
อ่าโชว์ไว้สักหนึ่งบทเพลงครับผม
เฮ้ย เอามาเลยร้องเพลงที่อย่าง
ครับ
โอเค
ชอบ
หนึ่งสองสาม ไม่ชื่อโดเชียงช้างโจจิงเจียช้างได้เจียเมียชีโจจิงเจียช้าง ไม่จูเชียช้าง
โอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อใครเอาขังหมาไว้ในเรือ
บริการเราไปจัดการหน่อย
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมโอเคก็พักผ่อนนะรอฟังผลเลย
โอเคครับ
โอเคค่ะ
งั้นเราคนต่อไปเลยนะครับคนต่อไปนะครับมาจากบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ครับมีนามว่า นิวกลุกกุลุกกุ๊กกิ๊กครับเชิญครับ
นิวสู้
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยหยุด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 
เอา
เป็นไรกัน
ก่อนอื่นนะครับนี่ครับคือคนที่พวกคุณถามว่าทิมมี่ขโมยชุดมาจากไหนครับเชิญดูชุดของคนคนนี้ได้เลยครับ
ค่ะก็โดนขโมยชุดมานะคะ
เอ้ยเหมือนเลยเหมือนเลย
ค่ะ
ถ้าชุดโดนขโมยไปแล้วแล้วทำไมยังมีใส่อยู่อะ
กันนี้ฉบับก๊อปปี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะขอพูดอะไรก่อนเลยนะคะ หยาดวารีรินไหลในสายธารจันตการเต็มดวงบนห้วงฟ้า กระทงน้อยลอยเหนือแม่คงคาเพื่อกราบขอขมาทาลาลัยสิ่งที่บรรพชนได้เสี่ยมสอนสืบทอดผ่านกาบกลให้หลงใหล สืบสานประเพณีตลอดไป รักษาความเป็นไทยให้ยั่งยืน ดิฉัน นางสาวนิวนิกะลุกกุกกิพระบดินทร์หินแก้วแววฟ้ามหาไพลินสินแก้วแวววับแพรวพันษารัตนาวิมาราชณราชบุรีศรีอยุธยามหาชัยมนไหสวรรค์มหันตไพรประไมสุรีมณีเจ็ดแสง ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาจ้างมาเท่าไหร่
นั่นสิ
โอเคครับอย่าลืมมาจ่ายค่าจ้างย้อนหลังนะครับเชิญกรรมการถามนะครับ
ขอเนี่ยครับ ขอความหมายของชื่อนะครับ
ความหมายของชื่อใช่ไหมคะชื่อนี้นะคะเป็นชื่อที่มาจากบ้านเกิดฉันเองค่ะต้องถามคุณแม่ค่ะซึ่งเสียดายนะคะคุณแม่ฉันได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวว่าขออีกรอบ
แนะนำชุดหน่อยครับชุด
ชุดนี้นะคะตรงกระโปรงสบายนะคะส่วนที่เป็นกระโปรงนะคะทำมาจากผ้าหนังหมูนะคะย้อมกับเลือดหมูค่ะส่วนสบายนะคะเราใช้กาวคางคกค่ะมาติดกับขนไก่ค่ะส่วนทองนะคะเป็นทองคำแท้ค่ะโดนน้ำมันลอก100%เลยค่ะ
โอ้อยู่ด้วย
อ่าข้าวหลามอย่างนั้นเหรอ
เป็นแค่ของที่หรือเปล่านะ
เอาละ
อร่อยไหม
ก็ไหนลองจีบข้าวหลามหน่อยสิ
โอ้ยสีเหมือนกันเลยอ่ะ
อยากบอกให้เธอรู้ถึงความรู้สึกที่มอบให้ว่ามันกลั่นออกมาจากใจแทนความหลงใหลที่เลือนลอย บ้านที่บ้านเธอมีแก้วกี่ใบกันคะฉันอยากจะเทใจให้หมดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
จุมั่วจุมั่วรักนะคะ แต่งงานกันไหมคะคนดี
เฮ้ยเฮ้ย จัดเดี๋ยวจัดงานต่อแต่งงานต่อเลยไหมครับ
ก็หายไปไหนแล้ว
เขาน่าจะไปเตรียมตัวจัดงานแต่ง
น่าจะจมน้ำตายแล้ว
จุมั่วจุมั่ว
จะไปหาชุดต่อเลย
เฮ้ยจุ๊บมั่วคืนด้วย
ว้ายเขินเลย
โอเค แล้วก็มีความสามารถพิเศษไหม
ร้องเพลงที่เพราะให้เพี้ยนได้ค่ะ
ร้องเพลงที่เพราะให้เพี้ยนได้
ใช่ค่ะ
งั้นร้องเพราะก่อนรอบนึงแล้วค่อยเพี้ยนได้ไหม
ร้องพอไม่เป็นค่ะร้องเป็นแต่เพี้ยนเลยค่ะ
อ่ะลอง
เพี้ยนเลยนะคะ
เอาเลย
เปรียบกายร้อนดังปลา เปรียบใจร้อนดังไฟ สุขเหลือทุกหมดไปทุกใจสิ้นกา หมดสิ้นปืนแผ่นดิน ตั้งกาลังหมดกา
หูจะหนวก
พับเพลิง ทางของจิตใจ
จะพูดทำไม
ประมาณนี้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วแต่กี้ก็หูเลือดไหลมาที
สองคนแล้ว
แต่กี้ก็เลือดไหลมาทีนึงแล้วนี่ระเบิดเลย
ขอเปลี่ยนหูใหม่ค่ะ
มีความสามารถพิเศษอย่างอื่นไหม
ไม่มีแล้วค่ะ มีนะคะ มีอยู่อย่างหนึ่งจีบผู้ชายและผู้ชายไม่ชอบได้ค่ะ
จีบพี่เข้า
นั้นลองเอาคนหัวสีเทาขวามือสุดนะครับ
ไหนคะ คนนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับขอโทษครับ
เธอเรามาแต่งงานกันไหม แดดร้อนที่แยงตา ไม่เท่าเธอที่มาไม่เท่าเธอที่มาและแยงใจค่ะ จะเป็นคนทำไมให้เหงา มาเป็นคนของเราดีกว่าค่ะ ไม่เรียกแม่ อย่าว่าแค่นี้ก็พอค่ะมึนหัวแล้วค่ะ
เรียกยาย
เจ๊โอเค
อันนี้คือผม
โอ้โห
จุมัวนะคะเตง
เราอยู่บ้านเดียวกัน
ความสามารถพิเศษที่โดดเด่นเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคมีความมั่นใจระดับไหนที่ว่าเราจะสามารถที่จะชนะเวทีนี้ไปได้
ได้มงอยู่แล้วค่ะ
แล้ว
ไม่ได้จะเผาหมดเลยค่ะ จะเผาหมดบ้านหมดเมืองเลยค่ะ
เดี๋ยว
อ่า เผาอะไรอ่ะ
จะแปลงร่างเป็นพญานาคตอนเที่ยงคืนแล้วไปเผาให้หมดบ้านหมดเมืองเลยค่ะ
นั่นบทฉัน
อุ้ย
เอิ่ม
ก็เดี๋ยวลงไปเคลียร์กับคนข้างล่างแล้วกันนะ เดี๋ยวเรา
ได้ค่ะ
พักผ่อน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปีศาจร้าย
เอาละครับถึงผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของเรากันนะครับ คนนี้นะครับเป็นเจ้าของเกาะพันล้านนะครับทุกคนนั่นก็คือ หมาปัก แก้วตาดวงใจหม่อมเก้า หมาปักอยู่ไหมครับหมาปัก ฮัลโหลฮัลโหล
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
ที่เป็นคนเกิดมานางแบบกำลังขึ้นไปนะคะ
ไม่เตรียมตัวแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ
ไม่ถืออาวุธนะครับ
ทำไมคุณถึงถืออาวุธบนเวทีล่ะ
โทษ
แนะนำตัวเลยครับหมาปัก
แนะนำตัวสิ
อ้าว ชื่อ หมาปัก อะไรนะ
ยาฉายา
ฉายาอะไรวะ
ที่ส่งมา
ลืมอ่ะ
ก็ตามแล้วแหละ
แก้วตาดวงใจ หม่อมเก้า แปลว่าอะไรก็ไม่รู้
ส่งมาเองแท้
ชุดนี่ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ทำไมต้องบอกอ่ะ
ไปเคลียร์พวกที่ยืนบนหัวกรรมการ
ต้องบอกสิต้องบอกเฮ้ยไม่เครื่องเสียงขยับไปด้วยอ่ะ
เสียงเอื้อมอ่ะ
ชุดนี้
ไมโครโฟนเงยขึ้นมาหน่อยครับ
ชุดนี้ทำจาก
ก้มไปดูด้วย
จากอะไรอ่ะ
ทองไหมทอง ทองปลอมเปลือกกล้วย
ทำจาก
อะไรไม่ได้
เสื้อผ้าไหม โบราณพันปี นั่นแหละเออ
แค่นี้เหรอ
แล้วกระโปรงครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วเมื่อกี้ทำจากอะไรเหรอทำจากอะไร
ก็บอกไปแล้วไม่ฟังเอา ไม่ได้ยินหรือไง
ขออีกทีนะครับ
ทำจากผ้าไหม ผ้าไหมทอง
แล้วใช่ผ้าไหม
แค่นั้นเหรอครับ
อ่ะถามดิถามต่อ
โอเคโอเคอันนั้นคำถามไคลแม็กซ์นะครับ ลองจีบคนกรรมการหัวน้ำตาลให้ฟังหน่อยครับ
เฮ้ย
อ่ะ
เชิญตัวแล้วเชิญตัวแล้วครับกรรมการ
กรรมการครับ
ใครคิดวะ
ไอ้คนข้างล่างอ่ะไอ้คนข้างล่างอ่ะ
ใครหัวน้ำตาล
กรรมการ
ก็ลิงไงครับ ลิงหัวน้ำตาลไง
ฮะใครหัวน้ำตาล
ทำไมกลายเป็นลิงหัวกล้วยไปแล้ว
เปลี่ยนไวมากนะ
ฮัลโหลฮัลโหลกรรมการครับผมมีข้อเสนอครับหมาต้องจีบหมาครับ
เฮ้ยเอาวิ่งไปไหนเฮ้ยกลับมานี่กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หนีไปไหน
ดีมาก
เอาละถ้าเป็นหมาต้อง
แต่ว่าเขามีคู่จิ้นอยู่แล้วนะ
ทำไมต้องจีบอ่ะ ไม่เข้าใจ
เป็นการเรียกคะแนนไง
เออ
บานเสน่ห์
ไปจัดการคนข้างล่างก่อนนะครับ คนข้างล่างเป็นคนคิด
คิดได้แค่นี้เหรอถามจริง
โอ้ยมันต้องเงี้ยแหละนิดนึง
เออใครแมทกรรมการช่วยดึงหมา
เดี๋ยวเถอะ
หมาอีกตัวหนึ่งมาไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ
แรงมาก
นั่นแหละ จะจีบไหมจะจีบไหม
ไม่จีบ ไม่เอา ไม่เอาคะแนน
ไม่เป็นไรข้าว
หักไป100 คะแนน
มีความสามารถพิเศษอะไรครับ จะร้องเพลงหรือเปล่า
ป่านทำไมเหรอ ไม่มีหรอก
เอาไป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 เข้ากลับไปลงไป
เออ
ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราปล่อย music ให้กรรมการรวมคะแนนกันก่อนนะครับ
มาทำอะไรวะนะ
เราพร้อมประกาศผลแล้วครับ หลังจากการรวมคะแนนครับ
เอา top five ก่อนได้ไหม
เอา top five ก่อนเหรอครับ
เอา top five กันนะคะ
เอาที่โลก่อนเอาที่โลก่อนเอาที่โลก่อน
อ๋อที่โหลเหรอครับ เออ
ที่โลคนเดียวเลย มั่นใจมาก
ที่โหลนะครับ ได้แก่มาปักนั่นเองครับ
ฮะคนนี้คนสมบงที่สุดแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เราเสียใจด้วยนะแก
คะแนนรวมนะครับ อยู่ที่ 20 คะแนนครับ
อุ้ย
แชทหลุดนะคะมีแชทหลุดค่ะ
ว้าย
เสียใจด้วยนะครับเสียใจด้วย
สมหน้า
ไม่พอใจก็ไปฟันอวกาศ
ที่อันดับที่ห้าครับอันดับที่ห้า
บ่นอะไรวะ ฮะ
ไว้ได้ที่โล
กลับมาก่อนนะมาปุ๊
ไม่ยุติธรรมไม่โปร่งใส
มาเข้าเรือไปแล้ว
ไม่อยู่ที่ธรรม
ก็จริงอยู่ที่มันต้องใช้คะแนนพิศวาสในการจีบผู้ชายน่ะ
รูนี้นะไปดึงเส้นผมของกรรมการ3คนเนาะ
เริ่มจากอันดับที่5เลยนะครับ
เราขอยืน
อันดับที่5นะครับเป็นคนที่ หน้าตาดีริมฝีปากแดงนั่นก็คือทิมมี่ครับผม
หายไปแล้ว
ได้ครับคืออันดับที่5ครับ
ไม่มีสาว
ได้คะแนนที่35คะแนนครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอันดับที่4นะครับคะแนน
เราต้อง
อันดับที่4
จับมือเธอจับมือจับมือ
จับมือจับมือจับมือ
แป๊บนึงนะลืม
อ้าว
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 ช็อต feel อ่ะ
feel มาก
ได้แก่ มาร์ติน คะแนนคะแนนอยู่ที่ 35.5 คะแนนครับ
หุย รอดมาก
อาจจะไม่ทศนิยมของจริง
ฝากไว้ด้วยนะหมู่บ้านดารา
ได้เลยเธอ
ไปแล้วหาไฟแช็กก่อน
อันดับ1 ถึง 3ไม่ต้องบอกว่าใครชนะนะแต่แค่บอกมาก่อนว่าใครเข้ารอบ1 ถึง 3บ้าง
ได้เลยได้เลย
เขาทำอะไรกันนะ
ต่อไปเป็นคนที่เข้ารอบ3อันดับแรกนะครับ คนที่1ที่เข้ารอบนะครับกุระครับ
ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยนะ
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
ยินดีด้วยนะกุระ
ชนะเลยเรื่องหมูกระทะด้วย
พิธีกร acting หน่อยดิคนที่เข้ารอบก็คือ แล้วก็พูดฉายาด้วย
ได้ครับได้ครับ
ไม่ acting เลยอ่ะ
ได้ครับได้ครับแป๊บนึงครับชื่อมันเยอะครับชื่อมันเยอะขอโทษด้วยครับ ต่อไปคนที่เข้ารอบอีกคนคนที่2นะครับนั่นก็คือ
ยังไม่ทันเลยก็ไม่ทันประกาศเลย
เชอรี่
ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะเชอรี่
อะไรนะ
ขอเว้นฉายาไว้นะครับจำไม่ได้แล้วจริงๆยาวมาก
คุณลุกข้างหลังข้างคุณลุกข้างหลังข้างคุณลุกข้างหลังข้าง
เย้
ส่วนคนสุดท้ายที่เข้ารอบนะครับ นั่นก็คือ นิว
ว้าว
เธอเก่งมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนคนอื่นๆที่ ไม่เข้ารอบก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ทุกคนได้รับ รางวัลอย่างแน่นอน
อะไรนะ pickaxe mending หรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ได้ยินว่าเซ็ตชุดเกาะ
ของดีเกินเฮ้ย
เราจะเริ่มจากรางวัลอันดับที่3ก่อนนะครับ
จับมือจับมือจับมือ จับมือ
นั่นก็คือเชอรี่ ได้รางวัลอันดับที่3ไปครองนะครับ
นี่นิว
กุละเชอรี่มันเก่งมากแล้วนะ
สู้ๆนะสู้ๆ
ส่วน อันดับที่เอาที่1เลยนะ ที่1นะครับจับมือกันดีๆนะครับ2คน ที่1ก็คือ กุละ
โอ้ยตัวค้างเลย โอ้โห ชุดที่ฉันตัดให้แท้
กอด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 กันนะไม่เป็นไรนะเธอ
ไม่เป็นไรเธอเก่งมากเลย
งั้นจะขอให้กุละได้กล่าวอะไรกับทุกคนที่เข้าประกวดและทุกคนที่มาดูนะครับ
ขอขอบคุณทุกคนทุกเสียงกำลังใจนะคะ วันนี้ ได้แล้วทำดีที่สุดแล้วนะคะ ตัวแทนจากหมู่บ้านดาราค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กรีดหน่อยกรีดหน่อยกรีดกรีด
โอ้ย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 
ไปไหนแล้ว
แอนไม่มองได้ไง
กายก็มีหัวใจ
เดี๋ยวคนเปิดซาวไปไหนแล้ว
อ้าว
ไม่นะคนเปิดซาว
คนเปิดซาวตกเรือ
กูแตกกูแตก
โอเคครับ
ต่อไปจะเป็นพิธี
มอบรางวัลครับ
มงกุฎ ผู้ชนะ
ยังไงก็อย่างนั้นแล้วครับให้ ใครเป็นคนใครอยากมอบให้พร้อมกันให้ลิงดีไหม หรือว่าจะเป็นคุณแม็กดีครับคุณเบมก็เปิดงานไปแล้ว
ครับเชิญนะครับ
เชิญนะครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้ยตาย
ชุดคุณเป็นทางการที่สุดครับ
หา
รับที่ไหนอะให้ไปรับที่ไหน
รับที่นี่แหละ
การลอยกระทงเลย
ไม่รับบนเวทีไหม
โอ้ my god หุย
โดดไกลมาก
พวกตัวประกอบออกครับพวกตัวประกอบออกให้เขารับมงครับ
เฮ้ยอย่าพูดแบบ
ไม่หมายถึง ไม่ได้หมายถึงนางงามไม่ได้หมายถึงนางงามไม่หมายถึงผมกับไอ้บริการอ่ะ
เอาล่ะสำหรับผู้ชนะก็จะได้รับมงกุฎมันอาจจะดูไม่ได้สวยมากแต่ก็น่าจะมีคุณค่ามากพอที่จะเก็บไว้ เอาละรับไป
ขอเชิญนางงามทุกท่านกับกรรมการทุกคนมาถ่ายภาพหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
กรรมการครับลงมาถ่ายภาพหน่อยครับ
ไปถ่ายภาพหน่อยครับ
ตบเตงเขาไม่ได้แค่ เอากลับมา
เรียกคนที่ประกวดข้างล่างขึ้นมาด้วยที่ชื่อหมาปัก
เขาเตรียมหนีแล้วครับ
มาถ่ายภาพหน่อยแล้วครับยืนเรียงครับยืนเรียงถ่ายภาพเลยครับ
ต้องไปถ่ายแล้วเขาก็
เรียงยังไงอ่ะ
นั่นสิคะ
เรียงแบบ
เรือเล็กอะค่ะ
เป็นแนวไอ้นั่นเรือยืนตามจุดของเรือที่มีความสูงนั่นนะครับ
เวลายืนหน้าสุดเลย
เวลายืนหน้าเลย
ให้นางงามเขายืน
ข้างบนดีกว่า
พวกกรรมการพวกนู่นน่ะกรรมการไปยืน3อันบนน่ะ มาปักอยู่ไหน
หายอ่ะ
มาปักไปไหนมาปัก
มาปัก ใครก็ได้เรียกตัวหมาปักมาทีครับ
ปักอยู่ท้ายเรือ
ทุกคนพูดอ๋อมาแล้ว
โอเคนะมาปักมันบางมาปักขยับออกข้างสักข้างนึง มาปัก ใครก็ได้ครับช่วย setting ให้หมาปักทีครับ โอเคโอเค1 2 3โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการร่วมงานครั้งนี้นะครับก็รอไปรับรางวัลกับกรรมการกันตัวเองนะครับผมไม่เกี่ยว
ที่คุณเบนดิ้งเหรอคะ
ก็คือเจ้าของงานไม่จ่ายเลย
อ๋อใช่เจ้าของงานอยู่ไหนอะเจ้าของงานมีอีเวนต์ไม่ใช่เหรออีเวนต์พิเศษอะ
เฮ้ย
เจ้าของงานอยู่ไหนอะอีเวนต์พิเศษเร็ว
เจ้าของงาน
อีเวนต์พิเศษจัดไปหน่อยเร็ว
ไม่รู้เลยว่าใครเจ้าของงานเนี่ย
นี่
นั่นสิ
นี่ ก็กิจกรรมพิเศษสำหรับแบบคนที่ชนะ จะให้ขี่เรือหนีให้ทุกคนกวดโดยแบบกฎก็คือใช้แต่เรือห้ามขึ้นบก
ฮะ
มาพร้อม
ตายแล้ว
คน ฟังก่อนคนชนะจะได้เพชร คนที่สามารถไล่นางแบบได้จะได้เพชรแต่ว่า30วิหลังจากที่เขาออกไปแล้วเราก็จะไล่ล่าตามนะครับเชิญ
ห้ามขึ้นบกด้วย
ได้เลยครับ
ก็ไปไล่ก่อนนะไล่ได้ก็ได้ของเดี๋ยวค่อยมาเอาเงินที่หลังครับ
ห้ามขึ้นบกนะ
ห้ามขึ้นบกนะครับ
ห้ามขึ้นบกหมายถึงฉันใช่ไหมห้ามขึ้นบก
ไม่หมายถึงทุกคน
ไม่มีเรือครับไม่มีเรือ
ไม่มีเรือ
มีเรือสำหรับ
มีดาบด้วยครับ
มีเรือสำหรับอีฉันไหมคะ
มี
ขอเรือเลยค่ะ
มีครับหลังจากออกเรือไปแล้วจะนับ30วินะครับ
ไม่มีอาวุธอ่ะ
อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งนะคะใจเย็นนะคะ
ไหนมีใครไม่มีอะไรไหม
ไม่มีเรือ
ไม่มีเรือ
1 2
ไม่มีอะไรเลย
3ยังนะอย่าเพิ่งออกนะ4 5
30วิ30วิ30วิ
7
นี่เรือ
8
ขอเรือก่อน
9
พี่มานี่
10 11
พี่มานี่
12 13 14 30ไปเลย
ไปเลย